ครับสวัสดีครับอันนี้ลุงสงัดนี่ หลังจากที่ พามาเบิ่ง ข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียว ที่ มีปลูกแตงน้ำเดี๋ยวผมสิเบิ่งแตงน้ำว่าฝนเหยียดแล้วมันบ่ มันบ่ได้ผลไหมแต่ว่าข้าวงาม ข้าวงาม ครับ ข้าวงามแตงนี่บ่มีหญ้าเลยเด้ ก็บ่เชิงว่าบ่มีแต่ว่าก็แค่นิดๆหน่อยๆล้อมๆแหลมๆไหม อันที่เห็นก็คือ <coughs> เครือบักแตงโมนำ <coughs> การย่างเข้าไปแล้วก็ ถามว่าส่ำใดแล้วเลยหัวเข่าเลยครับความสูง สี่ห้าสิบเซนแล้วไหมข้าวเหนียวผม เนี่ยความสูง ความสูงของ ข้าวเหนียว อันนี้กับข้าวเหนียวนี่ เฉพาะการชื่อเลิศอุบลคือกันเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย ข้าวเหนียวเลิศอุบลหมู่นี้ เพราะว่าปีมือว่านนี่ผมทายแปลงปุ่นแปลงทั้งเทิงถนนครับเดี๋ยวนี้ มามื้อนี้ผมเลย ทายผมเนี่ยแปลงนี่เป็นป่ามันพร้อม <coughs> เป็นป่ามันพร้อมแล้วก็หมู่นี้เป็น ข้าวเหนียวทั้งใต้เป็นอ้อยนะครับ แปลงนี้เฮ็ดสามส่วนสามสามอย่าง มีมันมีข้าวมีอ้อยครับ ครับ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเด้ครับนี่บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็สิบ่บ่ใส่เพราะว่า มันมีปุ๋ยในตัวอยู่แล้ว มีปุ๋ยในตัวอยู่แล้ว ก็สิเอาแต่ฮอร์โมนมาฉีดรอบสองนะครับสิเอาฮอร์โมนมาฉีดเพื่อให้เพิ่นลำต้นเพิ่นแข็งแรง ถ้าลำต้นเพิ่นแข็งแรงเพิ่นก็สิทนทานต่อ โรคภัยไข้เจ็บคืออย่างคนนี่แหละครับแต่ร่างกายสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ บ่มีโรคภัยไข้เจ็บมา นี่ครับ ครับแต่ละจุดนี่ แต่ละจุดข้าวเหนียวบ่ว่าสิเป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะครับเฮาใส่ใจดูแลเนี่ย เนี่ย หัวเข่าแหละสูงความสูงของหัวเข่า เดี๋ยวผมสิ พาไปเบิ่งพี่น้องเครือแตงแตงที่ผมปลูกไว้มันบ่มันบ่โอเคไหม <coughs> มันบ่โอเคปานใดเนี่ยเนี่ย มันถือฝนเหยียบนะ มันแตงถือฝนเหยียบมันก็เลยบ่บ่เจริญเติบโตเห็นบ่เนี่ย เนี่ย เพราะว่าเอ้า คันฝนมาเหยียบคันไปปลูกแตงแล้วฝนมาเหยียบมันสิบ่ค่อยได้ผล แต่ว่ามันก็เข้าได้ผล มันดีอย่างแล้วก็เสียอย่างนะครับดีอย่างเสียอย่าง สิดีอย่างเสียอย่างเพราะว่า ข้าวเฮางามแต่ว่าแตงบ่ได้ แตงบ่ได้เนี่ยเนี่ย นั่นจะผมแต่ปลูกกระลาเนี่ยมันสิได้เห็นบ่ เนี่ย แตงมันสิหน่วยซ้ำนี่ล่ะบ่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 ใหญ่เลยเป็นเป็นแตงแคระแกรนไปเลยไหมครับเพราะว่ามันถือฝนเหยียบ นี่ครับ อันที่เห็นนี่ เขียวๆนี่ก็คือพวกเครือแตงที่ผมปลูกไว้คิดว่าสิสิได้ผลแต่มันก็บ่ได้แล้วนะ ครับนี่นี่คือข้าวเหนียวเลิศอุบลนะครับเลิศอุบลเป็นข้าวเหนียวซึ่ง ข้าวเหนียวที่ผมเฮ็ดนี่รับรองความปลอดภัยปลอดสารเคมีทุกชนิดนะครับ ปลอดสารเลยแหละเพราะว่า เฮาเฮ็ดไว้กินเอง ครับเฮ็ดไว้กินเองแล้วก็สิบ่เน้นการขาย เวลาผู้ ผู้ใดบ่มีกินเพิ่นมาขอก็ให้เพิ่นไปกินพี่น้องเพราะว่าบางบางบางที่เพิ่นก็ บ่มีนาเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดนานะครับก็ให้เพิ่นไปกิน นี่นะ ครับ การเกษตร ทุกอย่างนะครับผมเคยเก่าบอกกับพี่น้องว่า เอาใส่ใจดูแลนะครับเฮาก็สิได้ผลตามมาครับ นี่คือระดับหนึ่งแล้วคิดว่าได้ผลเต็มร้อยละเพราะว่าอีกเดือนหรือสองเดือนเนี่ยเพิ่นก็สิข้าวตั้งทองน้องตั้งครรภ์นะครับเนี่ย ก็สิได้เกี่ยว เนี่ย ย้ำก็คือว่าท่านได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็แล้วก็สิคิดว่าสิบ่ใส่ล่ะครับเพราะว่ามันมีปุ๋ยในตัวในดินอยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นป่าอ้อยเก่านะป่ามันป่ามันเก่าป่าอ้อยเก่า มันก็สิมีดินความความงามของมันในตัว ครับ การเกษตรก็มีหยัง มีหยังอีกมากมายที่ต้องเรียนรู้ในตัวครับเรียนรู้ในตัวแล้วก็ต้องปฏิบัติ ให้ถูกต้องนำเพื่อตัวเราเองแล้วก็เพื่อผลประโยชน์ของเราเอง ซึ่งมันก็มีคุณค่าทางใจนะครับผลประโยชน์ที่เราสิได้มา กับคำว่าคุ้มค่าเหนื่อยไหม เนี่ย ครับ พาเบิ่ง กับท้องฟ้านะครับท้องฟ้านี่แหละท้องฟ้า ท้องฟ้ายังเป็นยางอยู่ ก็ตกลิ้นปล่อยๆลิ้นแหน่บ่ลิ้นแหน่ ครับพาพี่น้องเบิ่งเขาแล้วก็สิขอลาพี่น้อง กราบขอบคุณที่ มีผู้มาติดตามมาชมนำนะครับครับ ครับกราบขอบคุณครับผม